โครงการพลังงานทดแทน Solar cell รักโลก Energy from the use of Solar Cells to Save the World โรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยา ตำบลแม่สูน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ที่มาและความสำคัญเซลล์แสงอาทิตย์ หรือ Solar cell ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกสร้างและพัฒนาขึ้นมา เพื่อการช่วยรับและเปลี่ยนรูปแบบของพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นพลังงานหมุนเวียนที่เป็นพลังงานสะอาด ปราศจากมลพิษให้มาอยู่ในรูปของพลังงานไฟฟ้า ที่สามารถนำมาใช้งานภายในครัวเรือนและภาคอุตสาหกรรม โรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยาจึงได้เล็งเห็นความสำคัญถึงการใช้พลังงานทดแทน โดยการติดตั้งระบบ Solar cell เป็นระบบผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์แบบต่อกับระบบสายส่งจำนวน 44 แผง ผลิตกำลังไฟฟ้าได้จำนวน 25 กิโลวัตต์ มีระบบป้องกันอันตรายและควบคุมด้วยอุปกรณ์อัจฉริยะตลอด 24 ชั่วโมง ณ อาคาร 56 ปี คุณแม่บุญเอื้อสุภาแสน เพื่อทดแทนการใช้ไฟฟ้าจากระบบจำหน่ายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และเป็นการปลูกฝังลักษณะนิสัยที่ดีของนักเรียนโรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยาในการประหยัดพลังงาน ให้ความสำคัญในการร่วมมือร่วมใจกันประหยัดพลังงาน ตลอดจนการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งสามารถทำได้ด้วยวิธีต่างๆ ทั้งที่บ้านและโรงเรียน นอกจากจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายแล้ว ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมโลกอีกด้วย